สวัสดีครับพบกับรายการกฤษขยี้ข่าวกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ เมื่อปีหกสามนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั้นมันมีเรื่องซึ่งเป็นข่าวโด่งดังมากๆเลย ก็คือมีครูนะครับ จริงๆจะเรียกว่าครูได้ไหม มันเหี้ยมากๆเลยนะไม่ควรจะเรียกว่าครูหรอก หกคนนะครับ แต่มันเหี้ยไม่ถึงหกคนนะ มันเหี้ยสี่คน แล้วก็มีรุ่นพี่อีกสองคน คือหกคนกับรุ่นพี่สองคนเป็นแปดคนแต่ ที่ติดคุกไปก็หกคนนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมันเป็นยังไง มันเรียกว่าข่มขืนมาราธอนนะครับมีเด็กผู้หญิง ก็โดน ลากมาข่มขืนก็ไม่เชิงข่มขืนหรอกนะที่บ้านพักครูอ่ะเหตุเกิดที่มุกดาหารครับ แล้วก็มันเป็นโรงเรียนที่มุกดาหารนะครับเอามาเอากันมาราธอนเลยตั้งแต่ปี ปีหกสองอ่ะ พฤษภาหกสองอ่ะ นะ ถึงมีนาหกสามอ่ะ คือคงเอากันแบบเอาแล้วเอาอีกเอาแล้วเอาอีกนะนะ ก็มันก็ เอาแบบมาราธอนแหละ ผัดกันมาเอาอะไรทำนองนี้ แล้วก็ปรากฏว่าศาลก็ตัดสินละเพิ่งตัดสินละ ตัดสินว่า มันมีจำเลยทั้งหมดแปดคนนะนะเอาเอ่ยชื่อมันก่อนนะแต่ไม่เอ่ยนามสกุลละกันครับเพราะว่ามันก็จะทำให้คนที่ใช้นามสกุลเดียวกับมันหม่นหมองไปด้วยเพราะมันไม่ได้เลวทั้งตระกูลเนี่ยมันเลวเฉพาะคนคนหนึ่งนะครับแต่เยอะแต่ไอ้ที่ผมอ่านไปนี่ เป็นจำเลยนะ บางคนหลุดนะ ก็มี ไอ้ครูเฮีย วิพจน์นะ ยุทธนาอานุภาพ สิทธินัน เอกลักษณ์ ชนะศักดิ์ แล้วก็ไอ้รุ่นพี่คือพีรพงศ์แล้วก็ประวิตรไอ้ผมจะไปบอกครูเฮียทั้งหมดก็ไม่ได้นะเพราะมีสองคน <coughs> มันมันไม่ได้มัน มันมันไม่เฮียไง ก็โสมเด็กข่มขืนก็ทำทำลายเด็กที่บ้านพักครูในโรงเรียนนั่นแหละอยู่ในอำเภอเมืองด้วยนะมุกดาหารนะไม่ได้บ้านนอกนะอำเภอเมืองเลยจริงๆศาลก็จำคุก จำเลยที่หนึ่ง สอง สามจำเลยที่หนึ่งก็คือยุทธนาจำเลยที่สองก็คืออนุภาพจำเลยที่สามก็คือว่าที่ร้อยตรีสิทธินันท์ นะ แล้วก็จำเลยที่ห้า ก็คือชนะศักดิ์ แล้วก็จำเลยที่หก เป็นรุ่นพี่ก็คือพีรพงศ์และจำเลยที่เจ็ดก็คือประวิตร จำคุกตลอดชีวิต ส่วนจำเลยที่สี่ ก็คือเอกลักษณ์แล้วก็จำเลยที่แปด ก็คือประวิตรอ๋อประวิตรไม่โดน ไอ้พีรพงษ์เป็นจำเลยที่เจ็ด เอาผมก็สับสนไปแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่จำเลยที่หนึ่ง วิพจน์ เอาใหม่นะวิพจน์ที่ติดจำคุกตลอดชีวิตจำเลยที่สอง ยุทธนา จำเลยที่สามอานุภาพ จำเลยที่สี่ ว่าที่ร้อยตรีสิทธนานอันนี้หลุดยก จำเลยที่ห้าติด ก็คือเอกลักษณ์ จำเลยที่หก ชนะศักดิ์ติด จำเลยที่เจ็ดไอ้รุ่นพี่ พีรพงศ์ติดส่วนจำเลยที่แปดประวิตร หลุด นะเอาตามนี้แล้วกันก็มีสองคนที่ไม่ผิดนะ ก็หลุด เพราะว่าจำเลยที่สี่และแปดอ่ะ ศาลยกฟ้องเพราะว่า ยังพบข้อสงสัยว่าจำเลยได้กระทำการผิดจริงหรือไม่ จึงยกไปส่วนค่าเสียหายทั้งหมด โดยรวม จำเลยทุกคนต้องชดใช้ สามล้าน ทุกคนหมายถึงรวมกันสามล้านหรือว่าวะ แม่งน้อยไปเปล่าวะ จริงๆมันไม่ควรจับคุกติดตลอดชีวิตนะแม่งควรจะประหารชีวิตถ้าจริงๆนะถ้ามันผิดจริงอะนะ คือมันเร็วระยำต่ำซาช้ามากโดยเฉพาะมันเป็นคุณเป็นครูนะ เป็นครู แล้วมันก็ทำอย่างนี้แต่ตามประสบการณ์ของผมนะผมมีพรรคพวกเป็นครูนะ มันมันก็เร็วจริงๆนะ บางทีนั่งรถไปด้วยกันนะ มันเป็นครูนะมันเป็นครูสอนเด็กๆนะ นั่งรถไปด้วยกันเนี่ย ในในยุคหนึ่งผมก็เดินสายไปเป็นวิทยากรเนี่ย ตามโรงเรียนนู้นตามโรงเรียนนี้อะไรทำนองเนี้ย ก็เป็นวิทยากรให้ความรู้นะ แล้วไอ้คนที่มาอบรมอะไรมันก็เป็นเด็กเป็นเยาวชนนะนะ เราก็ต้องต้องวางตัวนะเราแค่คิดก็ผิดแล้ว แต่ไอ้ครูที่ไปด้วยกันนะนะ เออมันเป็นครูนะก็เวลานั่งรถมันก็จะคุยผู้ชายมันก็จะเมาท์มอย เรื่องนี้อยู่แล้ว เรื่องไอ้ผู้ผู้หญิงอยู่แล้วมันสนุกปากนะแต่มันเป็นครูอ่ะมันก็บอกโอ๊ยไอ้แถวหน้าน่ะ อีนักเรียนแถวหน้าน่ะโอ้โหนมแม่งใหญ่เว้ยอีนู่นอีนี่ไอ้เด็กๆนั่นนะคิดดูนี่มึงเป็นครูนะครูสอนเด็กนักเรียนแต่มึงพูดอย่างนี้อ่ะ ชิบหาย แล้วถ้าเด็กมันให้เอามึงก็คงไปเอาแหละ เอาจริงแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วเด็กสมัยนี้บางทีเขาก็ไม่ได้ถือสาอะไรนะเขาก็ให้ครูเอานะบางทีเขาก็ชอบครูนะก็มีนะเอาจริงๆมันเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะ เอ้าไม่ได้ไปข่มขืนนะเว้ยเด็กบางที มันมันก็แรดไงเด็กแรดมันก็มีอ่ะเออมันก็แบบว่า ก็อ่อยเหยื่อครูก็ไปเอากันนะเอาเอาเหมือนกรณีแบบนี้แต่กรณีผมไม่รู้เด็กนะผมไม่ได้ตามข่าวถึงขนาดนั้นแต่มันเอากันแบบมาราธอนเลยจริงๆอ่ะเอาแม่งข้ามปีกันเลยจริงๆอ่ะคืออยากก็เอาอยากก็เอาอย่างนั้นหรือเปล่า ก็ไม่รู้เนี่ยเป็นอุทาหรณ์สอนใจผมจะบอกให้และการเป็นคุณครูนะเป็นครูมึงไปทำเป็นครูแล้วถ้าถ้ามึงเป็นคนเหี้ยเป็นคนระยำเป็นคนแม่งมากๆในกามอะไรอย่างเงี้ยเหมือนผมเนี่ยนะก็ไม่ควรที่จะเป็นเป็นครูลาออกไปทำอย่างอื่นดีกว่าเอาจริงๆนะไม่ควรอ่ะเพราะมันใกล้ชิดกับเด็กอ่ะแล้วตัวเองมีจิตใจที่แม่ง ไฟ ไฟต่ำอ่ะแล้วมึงเป็นครูแล้วมันจะยังไงวะมันจะสอน ยังไง แล้วในแวดวงในในในโรงเรียนนะ มันก็มีมั่วๆกันก็มีนะ ก็พอมีมันก็เป็นปุถุชนนะนะคุณครูกับคุณครูเอากันมันก็มีนะ แต่ก็ไม่ได้มีมากมายอะไรมันก็เป็นเรื่องธรรมดาจะบอกให้ แล้วการ พี่นอบพี่เนาโดยเฉพาะการเป็นใครเป็นผอ.นะแม่งโคตรใหญ่เลยนะผอ.ในโรงเรียนแม่งเหมือนกับเป็น เป็นเจ้าเมืองเนี่ยเดี๋ยวเว้ยในโรงเรียนนั้นนะ ยิ่งโรงเรียนใหญ่ๆนะ ไอ้ครูลูกลูกลูกน้องนะแม่งแทบคานเข่าไปเสิร์ฟกาแฟแทบคานเข่าไปเสิร์ฟข้าวเลยนะผมเคยไปไปวิทยากรที่ที่โรงเรียนหนึ่งในในตัวเมืองเนี่ยนะ ก็เป็นให้เด็กๆเนี่ยพอเสร็จปุ๊บมันก็พักเที่ยงใช่ไหมเขาก็เตรียมข้าวมาให้เรากินอ่ะ อ้าวเราก็จะกินข้าวปรากฏไม่ได้ผอ.แม่งยังไม่มาผอ.แม่งไปทำต้นตีนต้นมืออะไรก็ไม่รู้ไม่มากูก็ต้องนั่งรอผอ.กว่าแม่งจะมา อ่ะมา ห้านาทีสิบนาทีมาถึงแล้วแม่งก็มาขอโทษขอโทษทำเหี้ยอะไรมึงไม่ต้องขอโทษหรอกจริงๆเที่ยงกูต้องกินแล้วมึงจะมาชาติไหนก็เรื่องของมึง ทำนองนี้เข้าใจป่ะ เนี่ยมันแล้วไอ้ครูโอ้โหพี่นอกพี่เทาแม่งแทบคานเข่าแทบอะไรโอ้ผมเห็นสภาพแล้วแล้วมึงเป็นอย่างนี้แล้วลูกเด็กนักเรียนมันจะเป็นยังไงวะ มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษามาไม่รู้กี่คนแล้วแม่งก็ยังทำอะไรไม่ได้เลย มันไม่เป็นมืออาชีพเลยจริงๆเพราะมันไม่รู้เรื่องเหล่านี้เอาจริงๆนะ แล้วยังไงต่อ แล้วเวลาไอ้ผอ.พวกนี้ออกไปสังคมภายนอกนะโอ้โหแม่งกระจอกไม่มีใครรู้จัก อะไรเป็นผอ.ไอ้นี่ผอ.เออผอ.แล้วไงวะผอ.ผอ.แล้วคืออะไรอะอะไรไม่รู้จักมันก็จะอยู่ในอาณาจักรของมัน ก็เท่านั้นเองเรื่องเนี้ยมันต้องเลิกได้แล้วไอ้พวกศักดินาส้นตีนส้นมือเนี่ยผมจะบอกให้นะรัฐมนตรีศึกษาลงมาดูหน่อยเรียกไอ้ผอ.แม่งทั้งประเทศไปฟังหน่อยแล้วก็เรียกครูหน่อยมึงเป็นครูอ่ะมึงต้องใหญ่เว้ย มึงต้อง มีศักดิ์ศรีเว้ยเหมือนที่ ที่ไหนวะที่มัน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 ดังที่สุดประเทศอะไรวะ จำไม่ได้ละ อะไรวะไออยู่เมืองนอกอ่ะ อ้าวจำไม่ได้วะไอประเทศนั้นอ่ะ ที่มันเป็นต้นตำรับของการเรียนการสอนอ่ะ ประเทศเล็กๆนะใครเป็นคุณครูเนี่ยแบบเขาใฝ่ฝันมากเลย ครูนี่จะเทียบเท่าผู้พิพากษาจริงๆนะเขาใฝ่ฝันมาก นั่นแหละ ถ้าเราทำให้ประเทศเราเนี่ยนะผมจะฝากเศรษฐาที่เก่งชิบหายเลยเก่งเรื่องนู้นเรื่องนี้มึงมาดูเรื่องนี้หน่อย มึงทำยังไงก็ได้ให้ตำรวจนะ กับคุณครูเนี่ยนะ เทียบเท่าผู้พิพากษา นึกออกปะมีเกียรติมี ศักดิ์ศรีแล้วก็ให้เงิน เยอะๆเท่าผู้พิพากษา เป็นตำรวจปุ๊บมันต้องมีศักดิ์ศรีโอ้โห อ่า เป็นครูมันต้องมีศักดิ์ศรีต้องอย่างนั้นเลยแล้วก็รับคนให้แม่งยากๆเอาคนที่มีฝีมือจริงๆคนที่มีอุดมการณ์จริงๆคนที่มีจรรยาบรรณจริงๆไปเป็นครู ไม่ใช่แบบเรียนครูเนี่ยยิ่งครูสังกัดแม่งเทศบาลนะไอ้พวกผอนะสี่เก้านะเว้ยมีสายสะพายนะเว้ยยืนกุมกระโปรงกับนายกรัฐมนตรีนายกเทศบาลเนี่ย เอ้ย ชิบหาย ไปยืนกุมกระโปรงกับรองนายกอย่างเงี้ย ชิบหายงงแล้วก็ไอ้ผู้ผู้อำนวยการสำนักศึกษาก็แม่งไม่มีความรู้เรื่องเหี้ยการเรียนการสอนอะไรเลยเนี่ยมันอย่างเงี้ย บ้านเมืองแม่งเป็นอย่างนี้แหละผมจะบอกให้ จริงๆแม่ง จริงผมอยาก เข้าไปทำงานเอาจริง แต่งตั้งผมเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีก็ได้กระทรวงศึกษาเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดการให้ดู อ้าวว่าไง จริงๆผมมีความรู้ มากด้วยอ้าวนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ ประเทศนี้นะครับผมก็อยากจะนำเสนอในแง่มุมของผมนะก็ไปกระทบกระทั่งใครก็ว่ากันไปไอ้ที่พูดนี่ไม่ได้พูดถึงจังหวัดพิษณุโลกนะพูดถึงทุกจังหวัดทั่วไปเดี๋ยวไปกระทบ ที่ดูที่นี่มันไม่ได้หรอกอบจมันก็มีโรงเรียนของมันนะโอเคอ่ะว่ากันไปมาซื้อหนังสือผมดีกว่าครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับ หนังสือเล่มนี้ผมทุ่มทุนสร้างเต็มที่นำประสบการณ์สายมูเตลูทั้งหมดที่ผม ศึกษามาร่วมสิบปีใส่ลงไปในนี้นะครับไม่แน่จริงไม่เขียนหรอกครับผมเป็นเจ้าพิธีนะผมมีความรู้เรื่องนี้ ผมพร้อมที่จะดีเบตกับทุกคนพวกนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยมาเลยไอ้ไอ้เจษฎาหายอะไรเนี่ยมาเลยดีเบตกับผม พร้อมจริงๆทุกเมื่อ นะครับผมลองซื้อไปอ่านดูสองร้อยเก้าสิบบาทที่เขาไปเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดครับผมปีนี้จะเล่นเรื่องหมาอย่างเดียวเลยติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์ครับเบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์ เบอร์เดียวกันครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณ เพื่อนบอกมาแล้วว่าฟินแลนด์นะประเทศฟินแลนด์ใช่ฟินแลนด์ นะนั่นแหละครับใครเป็นครูนี่ มีเกียรติมากๆไทยเราทำให้เป็นอย่างนั้นก็ได้ไม่ยากมันอยู่ที่ เราจะทำหรือเปล่าก็เท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะ ดูโฆษณา ท้ายคลิปด้วยมีของเยอะแยะมากมายของกินของใช้ อะไรเยอะแยะนะครับขอบคุณนะครับที่อุดหนุนกัน นะแล้วผมกำลังสร้างพระเอกาทศรสนะครับที่วัดพายชุมพลเนี่ยที่ผมอยู่ตรงเนี้ย มีพระนเรศวรกับพระสุพรรณกัลยา อยู่ที่นี่หลายปีแล้วยังไม่มีพระเอกาทศรสผมก็สร้างและสั่งอาจารย์เชียงออยทำไปเรียบร้อยแล้วก็ช่วยสมทบทุนด้วยนะครับผมสร้าง กษัตริย์เนี่ยเราก็จะได้บารมีนะติดต่อผมได้ที่บอกไปเมื่อกี้สามช่องทางเอาบอกอีกทีครับ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยไลน์แล้วก็โทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับแล้วก็แนะนำน้ำหอมครับน้ำหอมสายมูเตลูยี่ห้อมนตานะครับราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทกลิ่นนิรันดร์จวนใจไม่แพ้แบรนด์ดังๆในโลกใบนี้เชื่อผมครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ติดตามคลิปนี้จนจบขอให้ท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน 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 ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ